ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้ มาตึกกระดุ้งคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ตึกอยู่หม่องเก่านี่แหละ ตึกกระดุ้งก็ได้ ตึกยามแลง มืดแล้วก็เมื่อพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เกือบ5 โมงแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ มีเวลาตึกอยู่จักหน่อยนึงบ่หลายดอก บ่หึง ก็ได้เมื่อแหละนี่แหละเอาหม่องเก่านี่แหละตึกก็ได้ ตึกหม่องเก่านี่แหละแถวนี้แหละ โอ้เลื่อมตาขนาดแดดพี่น้อง ตอนนี้กำลังแดด กำลังแดดฮ้อน นี่แหละเอาม่วงนี่แหละนี่ ข้างบันไดนี่แหละ คือเก่าหั่นแหละม่วงเก่า เอา รอมาก่อนพี่น้องเอ้ย เตรียมกระดุ้งก่อนบัดนี้ กระดุ้งยังบ่เตรียมเลย เตรียมกระดุ้งก่อน อึบ เห็นตัวหนึ่ง เอา มืดพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ค่ำเลย มันหักมืดมืดฝน เอา เอา ปลายังเนี่ยโอ้มันลม มันลมมันลม โอ้ยังซับตาอยู่ผมก็มีโอ้เอาเนี่ยปลากาตัวนี้แหละตัวเดียวนี้ซะก่อนนี่ นี่ เอา โอ้ยลมขนาดพี่น้องเอ้ย ลมแห้ง ฝนสิตก มืดฝนได้เดี๋ยวนี้ อึบ อู้ ลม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 เอามาดิ เออคือบัน คือแล้วคือแล้ว เออสิแม่มันจังแม่น เอา โอ้เด็กตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน อันตัวมันซับตาพาไปหันก่อน อุ้ยลมขนาด ลมแห้ง เอา เอา เอาเป็นไง มีบ่ จักตัวสองสามตัว เอาสำนี้ก็ได้ นั่น ดูหน้ามันบรุดเลยนี่ ตัวมันซับตา ยังพอได้มืดเท่าไหร่ดอกพี่น้องเอ้ย มันมืดฝนซื่อๆเดี๋ยวนี้ อึบ โอ้ เป็นได โอ้ ลมขนาด พุ้นอะ ลมทั้ง ปลามีอยู่ได๋ <laughs> มันลม ลมฝนสิตกเห็นเนาะ มันแนวนี้แหละเนาะ ลมแฮง โอ้ เอาละ เอา โอ้ ลมขนาดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ น้องลมบ่เป็นหยังดอก เอ้า มาดิ คือบาดนี่ก็ได้ เอ้า มันเฮ็ดยากนำลมพี่น้องเอ้ย ลมพัดกระดุ้ง เอา เอา จักโต โอ้ มีโตเดียว สองโต ใครมันโตใหญ่ เอ้า มันเฮ็ดยากเด้อพี่น้องเด้อ กระดุ้งลมพัด มันบ่เห็นคัก อึบ โอ้ เต้นแล้ว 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 เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่บาดนี่ ใครอยู่ โพดลม เอา ตัวนี้มันซับตา เอาไว้นี่ก่อน แล้วจั่งปลด โอ้ มืดฝน พุ้นอะ อึบ เป็นได้ได โอ้ อันนี้ ลม <laughs> ลมขนาดเลย เอ้า ลมแฮง ลมมันดันกระดุ้ง นะ เอาบ่อยู่ ลม เอา อึบ โอ้ ลม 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 ปลา มีปลาสะแงงนำได้บาดนี่ ปลานี่ยอม ปลาสะแงงนี่ ต้องตักให้ได้ คันซั่น โอ้ย เกาะ ปลดก็ขาดได้บาดนี่ กระดุง เอา เอา หาที เออ เออ คือบาดนี้ก็ได้ เอา เอา จังซี่แม่น จังแม่น โอ้ ตักยากเลยพี่น้องเอ้ย ลมนี่ ข้อขนาดลม เอา ปรุงซะก่อน เอา อึบ โอ้ ติดแล้ว ตัวหนึ่ง สองตัว สามตัว เออ เออ หนัก หนักบาดนี่ <laughs> โอ้ย ลมพัดรถ กระดุงบ่นิ่ง นะ ตักยากยาก ลม เอา ปรุงซะก่อน หน่อยก็ค่ำ หน่อยมันค่ำมันมืดก่อน เอา เทิงสิค่ำเทิงมืดฝนเด้ โอ้ มีเต้นอยู่ เออ หาดิ โอ้ ลม เฮ็ดยากมันลม โอ้ย วางก็บ่ได้ กระดุงเลย ลมทั้ง เอ้า เปิดไฟแล้วบาดนี้ มันอยากมืด โอ้ อันนี้มีอยู่ มีอยู่ รายการอยู่ โอ้ย ปลาสะแงงเด้อตัวนั้น ปลาสะแงงอะนะ เอ้า อุ๊บ เป็นได บาดนี่ คืออ่อนเนาะ บาดนี้เนาะ ปลาน้อยเนาะ โอ้ อึ๊บ ปลาสร้อย เด้ ไคอยู่รุ่นนี้ โอ้ย ตักยาก ลมพัดกระดุ้ง เอา อึ๊บ ปลาหยัง ถืกกะบ่ห้าวใด ถืกกะน้อยแล้วเดี๋ยวนี้ บ้านนี้ อยากมืดแล้ว เราเป็นบ่ถืก เอาเบิ่งอีกก่อน